โอ้ เอาน้ำมาแจกเด็กน้อยครับมื้อนี้ มาแจกว่าน้ำมาแจกลูกหลาน เพิ่นสอบหยังก่อลูก สอบหยังก่อ สอบธรรมะบ่ลูก เออ เออ โอ้ เดี๋ยว โต๊ะอยู่ไสน้อบาดนี้น้อ พู้น สอบธรรมะ สอบธรรมะ พู้น น้ำมาแจกพักเที่ยง 5 โมงพู้นนะเนาะ เว้ย เจ้าตัวไปบริประสาน คุณครู โรงเรียนประถม โรงเรียนมัธยม มาสอบธรรมะกัน มีโรงทาน มีอิหยัง ลูกชิ้น ลูกเชิ้น มีน้ำ เฮาก็ได้น้ำมาซอยเพิ่น กับแม่ อบต. โรงเรียนหนองบัวฮีวิทยาคม โรงเรียนตำบลทุกหมู่บ้าน อันนี้อยู่ตำบลหนองบัวฮีครับ นึ่งข้าวจี่บ่ นึ่งข้าวจี่บ่ โอ้ จี่ข้าวจี่ เออ ฮะ อ่ะ เอามาห่อ อ้าว สมพอเด็กน้อยได้อยู่โรงเรียนดอก เออ เปิด เบิด ข้าวจี่ ข้าวจี่ โอ้ คือโพดแท้ข้าวจี่ คือปั้นพอดีคักแท้
ฝน ฝน ปั้นเต็มปากเต็มคำ
อันนี้มาจี่ข้าวหรือมาจี่ มาข้าวจี่หรือจี่ข้าว มาเอาข้าวจี่ อ๋อ ไอ้มีลมบ่มาบ่
บ่ บ่
อ๋อ โอ้ นี่ อันนี้เอาไปแจกว่ะ ใส่เบิ่งมาชิมเบิ่งดูจักอันเบิ่งดู จี่ข้าว ข้าวจี่นี่
แน่ แซ่บบ่ล่ะ
มีแจ่วบองบ่
บ่ บ่มี บ่ นัวติ
มันนัวปานใด ครับ แซ่บอยู่ โอ้ มันโถ มันโถ เขาแล้วจักโมงล่ะแม่ 4-5 โมงบ่
เที่ยง เที่ยง เที่ยง
เที่ยงบ่าย
เจ๊ไม่หน่อย
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
เอ้ย ขายแต่ข้าวจี่บ่ครับแม่ค้า
สี่บรรทัดหนึ่ง มีไผเฮ็ดได้เด้ มีไผเฮ็ดได้
โอ้ ลมแฮงครับ หนาว เข้ากันคักกับข้าวจี่บ้านเฮา ข้าวใหม่ ข้าวใหม่หอมๆ โอ้ มาโพด แต่ว่าคนจี่ข้าว
ส่งตรงมาจากโคกสูงพุ้นเด้
หอม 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 ข้าวใหม่เฮา
ส่งตรงมาเลยเด้นี่ บัวทองส่งเขาประกวด
พระครูมาแวะอยู่บ่ พระครู พระครูสิมาแวะอยู่บ่
เพิ่นยังค่าใหม่
บ่ เอา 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 เอา